เราเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตคริสเตียนก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักร เพราะฉะนั้นเราจึงเน้นย้ำเรื่องการไปโบสถ์ในวันอาทิตย์การไปร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนด้วยกัน เพราะว่าเวลาเราอ่านพระคัมภีร์ ฉบับใหม่เนี่ย ไม่มีคริสเตียนแบบโดดเดี่ยว ไม่มีคริสเตียนแบบโซโล่นะคริสเตียนในมุมของพระคัมภีร์ก็คือการรวมตัวกันของผู้เชื่อเพื่อนมัสการ แล้วก็รับใช้พระเจ้าด้วยกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเนี่ยไม่ใช่แค่ไปโบสถ์นะฮะก็คือเราเน้นย้ำเรื่องความสำคัญของการไปนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ แต่ผมอยากจะหนุนใจว่าอย่าแค่ไปโบสถ์บางคนคิดว่าโอเคผมไปโบสถ์แค่ อาทิตย์ละ1วันแล้วทุกอย่างก็จบ แต่ผมอยากจะหนุนใจท้าทายว่าอย่าแค่ไปโบสถ์แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรโดยการรับใช้ โดยการอธิษฐานเผื่อ โดยการถวายทรัพย์ โดยการใช้เวลากับพี่น้องคริสเตียนด้วยการเชิญคนมาที่บ้าน หนุนใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าการไปโบสถ์เพียงอย่างเดียว แม้ว่าจะดีแล้วก็สำคัญต่อชีวิตของคริสเตียนของเรา แต่ผมจะบอกว่ามันไม่เพียงพอ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรที่เราไปร่วมรับใช้เป็นสมาชิกของคริสตจักร รักคริสตจักรนั้น อธิษฐานเผื่อคริสตจักรนั้น เหมือนที่ผมพูดอยู่ประจำว่าให้เราแต่งงานกับคริสตจักร สัตย์ซื่อต่อคริสตจักร รับใช้คริสตจักร แล้วก็หนุนใจซึ่งกันและกัน เพราะปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรหลาย ๆ ที่ก็คือ มีพี่น้องมาที่โบสถ์ในวันอาทิตย์ และนั่นเป็นครั้งแรกครั้งเดียวในสัปดาห์ที่จะได้เจอกัน แล้วไม่มีการสามัคคีธรรม ไม่มีการ พูดคุยหรือว่าพบเจอกันระหว่างสัปดาห์ ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมาก แล้วก็ไม่สามารถทำให้ พระกายของพระคริสต์ในคริสตจักรนั้นเติบโตได้ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าชีวิตของท่านเนี่ยเป็นแบบนี้หรือไม่ แต่ถ้าคุณแค่ไปโบสถ์ผมอยากจะยืนยันว่ามันไม่เพียงพอให้คุณไปเป็นสมาชิกของคริสตจักรนั้น ร่วมรับใช้ ร่วมถวาย แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรเพื่อที่จะได้เติบโตไปด้วยกัน นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า